สวัสดีครับนักศึกษาวิชา Plant Physiology วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Metabolism ของน้ำตาลซูโครสนะครับซึ่งน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตหลัก เลยของพืชที่พืชได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับคือพอพืชเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วเนี่ยนะครับอาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาลนะครับซึ่งเราก็ทราบดีว่าน้ำตาลในรูปแบบที่พืชใช้ในการลำเลียงหรือว่า พืชใช้มากที่สุดก็คือน้ำตาลซูโครสนะครับคาร์โบไฮเดรตอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือแป้งนะครับในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาคุยในเรื่องของซูโครสก่อนนะครับว่ามันมีรูปแบบมีวิถีหรือว่า pathway ในการสร้างยังไงแล้วก็มีกระบวนการควบคุมยังไงบ้างนะครับแล้วในชั่วโมงถัดไปเนี่ยอาจารย์ก็จะมาคุยถึงเรื่องของแป้ง ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าซูโครสเนี่ยมันมีวิธีการสร้างยังไงบ้างในพืช นะครับ เริ่มต้นจากน้ำตาลซูโครสนะครับเราทราบดีแล้วว่าน้ำตาลซูโครสเนี่ยเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือไดแซคคาไรด์ นะครับไดแซคคาไรด์เนาะมันเป็น น้ำตาล โมเลกุลคู่ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำตาลกลูโคสนะครับ กับน้ำตาลฟรุกโตสนะครับเกิดพันธะไกลโคซิดิกเชื่อมต่อกันนะครับทีนี้เนี่ยความพิเศษของน้ำตาลซูโครสก็คือว่ามันเป็นน้ำตาลที่ไม่ reduce นะครับเป็น non reducing sugar นะครับคือปกติเนี่ยน้ำตาลกลูโคสฟรุกโตสอะไรที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมอลโตสเนี่ยนะครับเป็นน้ำตาลที่เราเรียกว่าน้ำตาล reduce นะครับซึ่งเมื่อเราไปทดสอบด้วยสารละลายเบเนดิกเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยานะครับจะเปลี่ยนสีของเบเนดิกจากสีฟ้าให้กลายเป็นสีส้มหรือสีแดงนะครับแต่ทีนี้เนี่ย น้ำตาลซูโครสเนี่ยมันเป็นน้ำตาลที่ไม่ reduce หรือว่า non reducing sugar นะครับ คือข้อดีของมันก็คือว่ามันก็จะมีความเฉื่อยในการทำปฏิกิริยานะครับแล้วก็ เหมาะ ในการที่จะใช้ในการลำเลียงนะครับเพราะว่าเราทราบดีว่าในการลำเลียงในพืชเนี่ยนะครับพืชลำเลียงน้ำตาลในโฟลเอมนะครับซึ่งโฟลเอมเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่พืชลำเลียงน้ำตาลเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีมีการ ใช้น้ำตาลในรูปแบบที่มันไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับสารอะไรในในเซลล์ง่ายๆเท่าไหร่นักซึ่งซูโครสเนี่ยก็เหมาะนะครับแล้วก็มีความสามารถในการละลายได้สูงนะครับน้ำตาลซูโครสเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับที่ พืชเลือกใช้น้ำตาลซูโครสนะครับเราสามารถที่จะพบน้ำตาลซูโครสเนี่ยได้ในพืชเกือบจะทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นน้ำตาลหลักเลยที่พืชใช้ในการลำเลียง นะครับ ทีนี้มาดูว่าในกระบวนการหลังจากที่เราสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับถ้าเกิดเราจำได้ว่าเมื่อสิ้นสุดวัฏจักรคาลวินครับสิ้นสุดวัฏจักรคาลวินเนี่ย พอ ปฏิกิริยาในขั้นตอน reduction ใช่ไหมครับเราก็จะได้ไตรโอสฟอสเฟตหรือกลีเซอรัลดีไฮด์สามฟอสเฟตนะครับตัวนี้เป็นน้ำตาลซึ่งเกิดขึ้นในวัฏจักรคาลวินนะครับจากนั้นเนี่ยหนึ่งในหกส่วนเนี่ยจะต้องถูกส่งออกมาจากวัฏจักรคาลวินเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการสร้างคาร์โบไฮเดรต อีกห้าในหกส่วนเนี่ยจะต้องถูกนำกลับไป regenerate กลับไปเป็น อาร์ ยู บี พี หรือว่าสารตัวที่ไปรับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใหม่นะครับนี้หนึ่งในหกส่วนของไตรโอสฟอสเฟตที่ถูกที่ถูกส่งออกมาจาก Calvin cycle เนี่ยนะครับมันก็จะมีสองทางเลือกนะครับว่าจะสร้างคาร์โบไฮเดรตประเภทไหนนะครับหลักๆเลยเนาะนะครับถ้าเกิดไม่พูดถึงคาร์โบไฮเดรตพิเศษตัวอื่นๆนะครับก็คือน้ำตาลซูโครสกับแป้งซึ่งสร้างกันคนละบริเวณกันนะครับถ้าพืชเลือกที่จะสร้างน้ำตาลซูโครสเนี่ยนะครับไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยจะถูกส่งออกมานอกจากถูกส่งออกมาจากคลอโรพลาสต์นะครับออกมาภายนอกนะครับผ่านไอตัวโปรตีนที่เราเรียกว่าไตรโอสฟอสเฟต phosphate translocator นะครับซึ่งอยู่ที่ membrane ของตัวคลอโรพลาสต์นะครับไอตัวโปรตีนนี้เนี่ยนะครับมันจะยอมให้ จี สาม พี นะครับหรือไตรโอสฟอสเฟตผ่านออกไปนะครับโดยที่แลกกับฟอสเฟตเข้ามาหนึ่งตัวนะครับมันก็จะสลับกันแลกแลกกันนะครับตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งเข้านะครับแล้วไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยจะถูกนำมาสร้างเป็นน้ำตาลซูโครสซึ่งปฏิกิริยาที่ในการสร้างน้ำตาลซูโครสเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในส่วนของไซโตพลาซึมนะครับพืชก็จะสร้างเป็นน้ำตาลซูโครสในส่วนของไซโตพลาซึมส่วนถ้าพืชเลือกที่จะสร้างเป็นแป้งนะครับตัวไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยก็จะไม่ถูกลำเลียงออกมาจากคลอโรพลาสต์นะครับก็จะคงอยู่ในคลอโรพลาสต์แล้วก็จะมี pathway ของการสร้างแป้งเกิดขึ้นในคลอโรพลาสต์นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในชั่วโมงต่อไปนะครับเนาะเพราะฉะนั้นทั้งแป้งกับซูโครสเนี่ยมันใช้สารตั้งต้นตัวเดียวกันก็คือไตรโอสฟอสเฟตนะครับมันก็มีการแย่งกันนะครับซึ่งพืชมันก็มีกลไกในการควบคุมว่าณจุดนี้เนี่ยนะครับมันควรจะเป็นการสร้างน้ำตาลซูโครสหรือว่าขณะนี้ควรจะเหมาะกับการสร้างแป้งนะครับมันก็จะมีกลไกในการควบคุมอยู่นะครับเพื่อที่จะให้การสร้างสารสองตัวนี้มันเป็นไปอย่างสมดุลนะครับทีนี้มาดูกันเลยว่าวิธีในการสังเคราะห์น้ำตาลซูโครสเนี่ยมันมี pathway หรือว่ามีเอนไซม์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์จะเริ่มจากตัวนี้อันนี้คือในคลอโรพลาสต์เนาะนะครับในคลอโรพลาสต์ให้ดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับสิ่งที่ได้จากวัฏจักรคาลวินนะครับก็คือไตรโอสฟอสเฟตนะครับน้ำตาล ซี สาม เนาะน้ำตาล ซี สาม นะครับอาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันจะสร้างน้ำตาลซูโครสนะครับตัวไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยจะต้องถูกส่งออกมาที่ไซโตพลาซึมข้างนอกนะครับโดยแลกกับตัวฟอสเฟตนะครับที่เข้าไปหนึ่งตัวแลกกันนะครับทีนี้ไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยนะครับเนาะมันเป็นน้ำตาลคาร์บอนสามอะตอมที่มีฟอสเฟตเกาะอยู่ที่ตำแหน่งตัวตัวที่สามนะครับทีนี้ไตรโอสฟอสเฟตสองตัวมันก็จะรวมตัวกันนะครับ ซี สาม สองตัวเนาะนะครับมันก็รวมตัวกันกลายเป็น ซี หก นะครับจากไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นฟรุกโตส หนึ่ง หก บิสฟอสเฟตนะครับเป็นฟรุกโตส หนึ่ง หก นะครับ หนึ่ง หก บิสฟอสเฟตก็คือเป็นน้ำตาลฟรุกโตส นะครับที่มีคาร์บอนที่มีฟอสเฟตเกาะอยู่ตำแหน่งที่ หนึ่ง กับ หก นะครับจากนั้นเนี่ยฟรุกโตส หนึ่ง หก บิสฟอสเฟตเนี่ยนะครับก็จะถูกดึงฟอสเฟตออกไปตัวหนึ่งนะครับจากตัวนี้นะครับก็จะเหลือแค่ฟอสเฟตแค่ตัวเดียว นะครับเนาะก็จะเหลือแค่ฟรุกโตสหกฟอสเฟตตัวเดียว นะครับขั้นตอนนี้เป็นการดึงหมู่ฟอสเฟตออกก็ใช้เอนไซม์ที่เรียกว่า phosphatase เอนไซม์ นะครับจากนั้น คือเราต้องเราต้องอมองในภาพรวมก่อนนะว่าซูโครสเนี่ยนะครับมันเกิดจากกลูโคสกับฟรุกโตสนะครับสิ่งที่เราได้ก็คือได้ฟรุกโตสนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟรุกโตส six ฟอสเฟต นะครับเนาะทีนี้เราต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือกลูโคสนะครับจากนั้นเนี่ยฟรุกโตส six ฟอสเฟตเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็นกลูโคส six ฟอสเฟตซึ่งทั้งฟรุกโตสและกลูโคสเนี่ยเป็นไอโซเมอร์กัน นะครับมันก็จะเปลี่ยนจากฟรุกโตสไปเป็นกลูโคสโดยใช้เอนไซม์ไอโซเมอเรสเอนไซม์ นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยกลูโคส six ฟอสเฟตนะครับก็คือกลูโคสที่มีฟอสเฟตเกาะอยู่ตำแหน่งที่หกนะครับก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตนะครับก็คือเปลี่ยนตำแหน่งย้ายตำแหน่งของหมู่ฟอสเฟตให้ไปอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับทีนี้เราได้ กลูโคสกับได้ฟรุกโตสแล้ว นะครับบางทีเหมือนจะมองเหมือนง่ายๆนะว่าจะเอากลูโคสมาเชื่อมต่อกับฟรุกโตสเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงในธรรมชาติมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยนะครับน้ำตาลเนี่ยถึงแม้ว่าพลังงานสูงก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีความไม่ไม่ชอบทำปฏิกิริยาอยู่คือพลังงานมันยังสูงไม่มากพอที่จะทำปฏิกิริยาเกิดพันธะไกลโคซิดิกได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตเนี่ยนะครับ จะต้องถูก activate นะครับหรือว่าถูกกระตุ้นด้วยพลังงานก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับอย่างเช่นในปฏิกิริยาไกลโคลิซิสที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอยู่ๆเนี่ยกลูโคสเนี่ยไม่ได้สลายออกไปเลยนะครับกลูโคสจะต้องถูกกระตุ้นด้วย เอ ที พี ก่อนใช่ไหมครับสอง เอ ที พี ก่อนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยสลายกลายเป็นไพรูเวตสองโมเลกุลซึ่งให้พลังงานออกมามากกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกลูโคสเนี่ยถูกกระตุ้นนะครับถูกกระตุ้นด้วยนิวคลีโอไทด์ฟอสเฟตนะครับในรูปของ ยู ที พี นะครับก็จะคล้ายๆ เอ ที พี เนาะนะครับแต่ตรงนี้เป็น ยู ที พี แทนนะครับ ยู ที พี ก็จะมา add หมู่ยูริดีนให้มันนะครับให้ให้กับกลูโคสนะครับก็จะเปลี่ยนกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตให้กลายเป็น ยู ดี พี กลูโคส นะครับซึ่งก็เป็นกลูโคสที่มีตัวยูริดีนไดฟอสเฟตมาเกาะ นะครับซึ่งตัวนี้พลังงานสูงแล้วนะครับพลังงานสูงแล้วนะครับ เราได้ตัวนี้นะครับกับได้ฟรุกโตสนะครับจากนั้นเนี่ยก็แค่เอาสองตัวนี้มารวมกันนะครับเอาตัวฟรุกโตส six ฟอสเฟตมารวมตัวกับ ยู ดี พี กลูโคสนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนกลายไปเป็นซูโครส six ฟอสเฟต นะครับก็คือซูโครส six ฟอสเฟตขั้นตอนนี้ใช้เอนไซม์ที่มีชื่อว่าซูโครสนะครับฟอสเฟต synthase นะครับ sucrose phosphate synthase เนาะซึ่งเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญในกระบวนการสร้างน้ำตาลซูโครสนะครับจากนั้นก็ไม่ยากแล้วนะครับเราได้ซูโครสหกฟอสเฟต สิ่งที่เหลือก็คือเราต้องการแค่ซูโครสเราก็ดึงหมู่ฟอสเฟตออกนะครับก็จะใช้เอนไซม์ phosphatase นะครับก็เป็น sucrose phosphate phosphatase ในการดึงหมู่ฟอสเฟตออกไปนะครับก็จะเปลี่ยนซูโครสหกฟอสเฟตให้กลายเป็นซูโครส เราก็จะได้น้ำตาลซูโครสที่เราต้องการแล้ว นะครับอันนี้คือภาพรวมของกระบวนการสร้างน้ำตาลซูโครสนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันเนาะนะครับเดี๋ยวทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็เริ่มจากไตรโอสฟอสเฟตนะครับน้ำตาล ซี สาม ที่มันอยู่ใน คลอโรพลาสต์เนี่ยนะครับที่ได้จากวัฏจักรคาลวินเนี่ยมันก็จะต้องถูกส่งออกมาในไซโตพลาซึมนะครับโดยผ่านตัวไตรโอสฟอสเฟต phosphate translocator นะครับที่อยู่ที่เยื่อของคลอโรพลาสต์นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับตัวไตรโอสฟอสเฟตสองตัวนะครับก็จะรวมตัวกัน นะครับเนาะโดยใช้เอนไซม์ที่อยู่ใน pathway ของ gluconeogenesis นะครับแปลงจาก ซี สาม ให้กลายเป็น ซี หก เนาะมันก็จะได้เป็นฟรุกโตส หนึ่ง หก bisphosphate นะครับเป็นฟรุกโตสที่มีฟอสเฟตตำแหน่งที่หนึ่งกับหกนะครับฟรุกโตส หนึ่ง หก bisphosphate เนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นฟรุกโตสหกฟอสเฟตนะครับก็คือเป็นฟรุกโตสที่มีตำแหน่งที่มีฟอสเฟตเกาะอยู่ตำแหน่งที่หก นะครับตัวนี้ก็ใช้เอนไซม์ phosphatase ในการดึงฟอสเฟตออก นะครับ จากนั้นฟรุกโตสหกฟอสเฟตเนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสนะครับจากฟรุกโตสหก ฟอสเฟตเปลี่ยนเป็นกลูโคสหกฟอสเฟตเนาะก็ใช้เอนไซม์ไอโซเมอเรสเพราะว่ามันเป็นไอโซเมอร์กัน นะครับเราได้ฟรุกโตสได้กลูโคสนะนะครับกลูโคสหกฟอสเฟตเนี่ยก็จะย้ายนะครับถูกมีการย้ายหมู่ตำแหน่งของหมู่ฟอสเฟตมาจากตำแหน่งที่หก มาอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็กลายเป็นจาก จี ซิก พี นะครับกลูโคสหกฟอสเฟตก็จะเปลี่ยนเป็น จี วัน พี นะครับก็คือกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตนะครับตอนนี้เราเราได้ฟรุกโตสนะครับเราได้กลูโคสละ นะครับขั้นตอนสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องกระตุ้นให้กลูโคสเนี่ยมันมีพลังงานสูงพอที่จะเกิดปฏิกิริยาในการทำพันธะไกลโคซิดิกก่อนนะครับก็คือกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตเนี่ยจะถูกกระตุ้นด้วย ยู ที พี นะครับ ยู ที พี นะครับก็จะมีพลังงานสูงเนาะก็จะเปลี่ยนกลูโคสหนึ่งฟอสเฟตเนี่ยนะครับให้กลายเป็น ยู ดี พี กลูโคส นะครับขั้นตอนนี้ก็ใช้เอนไซม์ที่เรียกว่า ยู ดี พี กลูโคส pyrophosphorylase เอนไซม์ นะครับในการเติม ยู ดี พี เข้าไปให้กับกลูโคสนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือได้ ยู ดี พี กลูโคส นะครับแล้วก็ได้ฟรุกโตสหกฟอสเฟตแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อมา ก็เอา ยู ดี พี กลูโคสนะครับมารวมตัวกับฟรุกโตสหกฟอสเฟต นะครับก็จะทำให้เกิด ซูโครสหกฟอสเฟตเนาะนะครับตัวนี้เป็น ซี หก นะครับนี่เป็น ซี หก เหมือนกันนะครับก็รวมตัวปุ๊บกลายก็เป็นกลายเป็นซูโครสนะครับหกฟอสเฟต ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ใช้เอนไซม์ที่มีชื่อว่า sucrose phosphate synthase enzyme นะครับ เป็นเอนไซม์ที่มีความสำคัญในกระบวนการสร้างน้ำตาลซูโครสนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะวัด กิจกรรมว่าพืชมีการสร้างเอนไซม์สร้างน้ำตาลซูโครสมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเขามักจะวัดที่เอนไซม์ตัวนี้นะครับ กิจกรรมของเอนไซม์ เอส พี เอส เนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัวชี้บ่งเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราวัดเมตาบอไลต์ก็คือวัดน้ำตาลซูโครสนะครับว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลซูโครสก็จริงนะครับ แต่ว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเพิ่มขึ้นจากการสร้างมากขึ้น หรืออาจจะเพิ่มจากการใช้น้อยลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลซูโครสจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็มักจะวัดที่ตัวน้ำตาลกับวัดตัวที่ตัวกิจกรรมของเอนไซม์ว่ามันมีกิจกรรมในการสร้างมากขึ้นหรือน้อยลงยังไงบ้างนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยที่เขามักจะวัดกันนะครับแล้วก็เป็นเอนไซม์ที่มีความจำเพาะเจาะจงกับ ยู ดี พี กลูโคสนะครับคือใช้กลูโคสธรรมดาไม่ได้นะครับต้องใช้ ยู ดี พี กลูโคสกับฟรุกโตสซิกฟอสเฟตนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือแค่เปลี่ยน sucrose six phosphate ให้กลายเป็นซูโครสโดยใช้เอนไซม์ phosphatase นะครับในการดึง ตัวฟอสเฟตออกนะครับเราก็จะได้น้ำตาลซูโครสซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่เราต้องการละนะครับเกิดในไซโทพลาซึม นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของน้ำตาลซูโครสเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าเอนไซม์ sucrose synthase เนาะเอนไซม์ตัวนี้นะครับตามชื่อของมันนะครับมันน่าจะเป็นเอนไซม์ที่มีหน้าที่ในการสร้างน้ำตาลซูโครสเพราะว่ามันชื่อ sucrose synthase นะครับเขาก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยมันน่าจะเอา ยู ดี พี กลูโคสเนี่ยมาลงกับฟรุกโตสแล้วก็เกิดเป็นซูโครสหรือเปล่านะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอนไซม์ตัวนี้นะครับ เขาพบว่ามันตำแหน่งที่มันที่มันอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่มันสร้างน้ำตาลซูโครสเท่าไหร่นะครับมันมักจะไปอยู่ตำแหน่งที่ในในชิ้นส่วนในบริเวณของพืชที่มันมีการใช้น้ำตาลซูโครสมากกว่านะครับแล้วเขาก็ศึกษารายละเอียดไปปุ๊บเนี่ยเขาพบว่าจริงๆเนี่ยเอนไซม์ตัวนี้นะครับหน้าที่หลักของมันก็คือสลายน้ำตาลซูโครสนะครับมันก็จะเอาน้ำตาลซูโครสเนี่ยนะครับมารวมกับ ยู ดี พี แล้วก็สลายให้กลายเป็น ยู ดี พี กลูโคสกับฟรุกโตสแทนนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าชื่อของมันจะเป็นชื่อเอนไซม์ sucrose synthase นะครับแต่ว่าตัวหน้าที่ของมันเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ในการสลายน้ำตาลซูโครสมากกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี้ในเรื่องของกลไกในการควบคุมการสร้างน้ำตาลซูโครสเนี่ย เซลล์พืชมันมีการควบคุมยังไงนะครับว่าไม่ให้น้ำตาลซูโครสเนี่ยมันมีการสร้างมากเกินไปนะครับหรือตอนไหนควรจะสร้างมากสร้างน้อยนะครับมันก็มีกลไกในการควบคุมอยู่ที่ตำแหน่งของเอนไซม์หลายๆตัวด้วยกันนะครับอันนี้ pathway ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้เนาะนะครับเรามี triose phosphate นะครับเราได้ฟรุกโตส one six bisphosphate นะครับแล้วก็ฟรุกโตส one six bisphosphate เนี่ย จะต้องถูกเปลี่ยนไปเป็นฟรุกโตส six phosphate นะครับโดยใช้เอนไซม์ฟรุกโตส one six bisphosphatase นะครับแล้วฟรุกโตสเปลี่ยนเป็นกลูโคสเนาะนะครับแล้วก็กลูโคสเปลี่ยนไปเป็น ยู ดี พี กลูโคสนะครับอันนี้คือ pathway ที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะพูดถึงว่ากลไกมันควบคุมยังไงเนี่ยนะครับมันควบคุมโดยตำแหน่งตรงนี้นะครับนักศึกษาดูเนาะนะครับฟรุกโตส one six bisphosphatase เนี่ยนะครับ มันเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นวาล์วปิดเปิด นะครับปิดเปิดให้น้ำเนี่ยนะครับหรือว่าตัวฟรุกโตส one six bisphosphate เนี่ยนะครับมันไหลลงข้างล่าง นะครับคือถ้าเกิดเอนไซม์ตัวนี้ทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเปิดเปิดวาล์วนะครับให้ฟรุกโตส one six bisphosphate เนี่ยมันลงมาข้างล่าง นะครับก็จะมีการสร้างน้ำตาลซูโครสมากขึ้นเนาะถ้าเอนไซม์ตัวนี้มันไม่ทำงาน นะครับมันไม่ทำงาน หรือว่ามันมันมันโดนยับยั้งนะครับ ไอตัวฟรุกโตส one six bisphosphate เนี่ยมันก็ไม่ไม่ถูกเปลี่ยนไปเป็นฟรุกโตส six phosphate มันก็เหมือนเป็นการยับยั้งการสร้างน้ำตาลซูโครสเนาะเพราะฉะนั้นเอนไซม์ตัวนี้จำไว้เลยนะครับว่าสำคัญในกระบวนการ ควบคุมการสร้างน้ำตาลซูโครส แล้วเอนไซม์ตัวนี้นะครับมันถูกควบคุมด้วยอะไรนะครับมันถูกควบคุมด้วยสารเคมีตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าฟรุกโตส two six bisphosphate นะครับซึ่งเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งมาช่วยในการควบคุมเอนไซม์ตัวนี้นะครับโดยที่ ฟรุกโตส two six นะครับหรือว่า สองหก bisphosphate เนี่ยนะครับเป็นตัว ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ ตัวฟรุกโตส one six bisphosphatase นะครับหมายความว่าถ้าตัวนี้มีมากนะครับก็จะไปยับยั้งนะครับยับยั้งเอนไซม์ พอยับยั้งเอนไซม์ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้การสังเคราะห์น้ำตาลซูโครสน้อยลงนะครับถ้าตัวนี้นะครับฟรุกโตส one two six bisphosphate เนี่ยนะครับตัวควบคุมเนี่ยมีน้อยนะครับเนาะมันก็เกิดการยับยั้งน้อยนะครับยับยั้งน้อยมันก็ไม่ไม่ไปยับยั้งนะครับเอนไซม์ตัว ตัวเปิดวาล์วเนี่ยนะครับก็ ทำงานได้มากขึ้นนะครับมันก็จะส่งผลให้มีการสังเคราะห์น้ำตาลซูโครสมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวฟรุกโตส two six bisphosphate เนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยที่จะปิดหรือเปิด วาล์วของเอนไซม์ นะครับทีนี้ตัว ตัวฟรุกโตส two six bisphosphate เนี่ยนะครับมาจากไหนนะครับมันก็เปลี่ยนรูปนะครับมาจากฟรุกโตส six phosphate เนาะฟรุกโตส two six bisphosphate เนี่ยนะครับเป็นน้ำตาลฟรุกโตสที่มีฟอสเฟตเกาะอยู่ตำแหน่งที่ สอง กับ หกนะครับก็คือตำแหน่งตำแหน่งตรงอ่าโอเคตำแหน่งตรงหกนะครับเนาะกับตำแหน่งที่สองนะครับเนาะมันก็จะเปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับเปลี่ยนไปเป็นฟรุกโตส six phosphate ก็คือฟอสเฟตที่มีหมู่ฟรุกโตสที่มีหมู่ฟอสเฟตตำแหน่งที่หกนะครับเนาะจากฟรุกโตส two six เปลี่ยนไปเป็นฟรุกโตส six นะครับก็คือใช้เอนไซม์ฟรุกโตส six phosphate bisphosphatase นะครับในการดึงหมู่ฟอสเฟตออกนะครับทีนี้จะเปลี่ยนจากฟรุกโตส six phosphate ให้กลายเป็นฟรุกโตส two six ก็เติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปนะครับก็ใช้เอนไซม์ไคเนสเนาะเพราะฉะนั้นสารตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับได้นะครับโดยใช้เอนไซม์คู่กันนะครับถ้าเป็น two six จะเปลี่ยนเป็น six นะครับก็คือใช้เอนไซม์ bisphosphatase นะครับเปลี่ยนจาก six ให้กลายเป็น two six นะครับก็ก็ใช้เอนไซม์ไคเนส เนาะนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับแบบนี้ทีนี้อาจารย์จะยกยกไอ้ pathway หรือว่าไอ้ cycle ตรงนี้นะครับไปประกบเนาะไปประกบกับภาพของกระบวนการสร้างน้ำตาลซูโครสเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้ก็คือ pathway ของอันนี้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนาะ นะครับเขาก็จะพบว่าสารเคมีหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อเอนไซม์ไคเนสกับ phosphatase นะครับโดยที่เขาพบว่าไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยนะครับตัวไตรโอสฟอสเฟตเนี่ยมีผลไปยับยั้งเอนไซม์ไคเนส นะครับเนาะยับยั้งเอนไซม์ไคเนสพอยับยั้งปุ๊บเนี่ยนะครับตัวฟรุกโตส ทู ซิก bisphosphate เนี่ยนะครับมันก็น้อยลง นะครับพอน้อยลงปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ส่งผลให้ตัวไอตัวฟรุกโตส ทู ซิก ที่ไปยับยั้งไอ้วาล์วปิดเปิดเนี่ยนะครับมันน้อยลงมันก็มีการสังเคราะห์น้ำตาลซูโครสมากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของที่เมื่อมีไทโอฟอสเฟตมากนะครับมันก็กระตุ้นให้มีการสร้างน้ำตาลซูโครสมาก นะครับและตัวฟรุกโตสซิกฟอสเฟตคือตัวนี้นะครับฟรุกโตสซิกฟอสเฟตกับตัวฟอสเฟตเนี่ยนะครับถ้ามันมีมากเกินไปเนาะนะครับมันจะไปกระตุ้นนะครับกระตุ้นการทำงานของไคเนสเอนไซม์นะครับและไปยับยั้งฟอสฟาเทสเอนไซม์คือไปไปกระตุ้นตัวนี้ให้มันมากขึ้นเนาะนะครับมันก็จะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนฟรุโตฟรุกโตสซิกให้กลายเป็นฟรุกโตส ทู ซิก มากขึ้นนะครับพอมีฟรุกโตส ทู ซิก มากขึ้นมันก็ไปยับยั้ง เอนไซม์ที่เป็นวาล์วปิดเปิด นะครับมันก็ไปยับยั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลให้มีการสร้างน้ำตาลซูโครสน้อยลงนะครับมันก็เหมือนกับเป็นลักษณะของ feedback inhibition ว่า พอมีฟรุกโตสซิกฟอสเฟตมากหรือมีฟอสเฟตมากมีฟอสเฟตแสดงว่ามันมีน้ำตาลซูโครสมากแล้วตอนนี้นะครับมันก็จะส่งผลไปยับยั้ง นะครับไม่ให้พืชมันสร้างน้ำตาลซูโครสมากขึ้น นะครับเนาะเพราะว่ามันมีมากเกินไปนะครับเป็นลักษณะของ feedback inhibition นะครับอันนี้คือกลไกในการควบคุมในการสร้างน้ำตาลซูโครสณตำแหน่งของวาล์วปิดเปิดนะครับตัวฟรุกโตส หนึ่ง หก bisphosphate เอนไซม์นะครับนอกจากนี้เนี่ย ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่มีการควบคุมก็คือตำแหน่งของเอนไซม์ sucrose phosphate synthase นะครับซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เอาฟรุกโตสซิกฟอสเฟตมารวมตัวกับ ยู ดี พี กลูโคสนะครับแล้วก็เกิดเป็นซูโครสซิกฟอสเฟตออกมานะครับเอนไซม์ตัวนี้เขาพบว่า กลูโคสซิกฟอสเฟตเนี่ยกระตุ้นให้เอนไซม์ เอส พี เอส เนี่ยทำงานดีขึ้นนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดมีกลูโคสมากเนี่ยนะครับมันเข้าไปกระตุ้นให้มันมีการสร้างน้ำตาลซูโครสมากนะครับในทางตรงกันข้ามฟอสเฟตเนี่ยมีผลไปยับยั้งนะครับการทำงานของเอนไซม์ เอส พี เอส นะครับซึ่งการที่มีหมู่ฟอสเฟตมากก็แสดงว่ามันมีซูโครสมาก นะครับมันสร้างซูโครสมาก ตัวฟอสเฟตที่ออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ sucrose phosphate synthase หรือ เอส พี เอส ให้มันทำงานน้อยลงนะครับนั่นก็หมายความว่าพอมีการสร้างซูโครสมากเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปยับยั้งไม่ให้มันสร้างซูโครส อีกนะครับเนาะมันก็จะเป็นกลไกในการควบคุมนะครับ ทีนี้ตัว กลไกของ การควบคุมของ sucrose phosphate synthase เนี่ยมันจะมีกลไกอีกอันหนึ่งนะครับที่มันเป็นการควบคุมโดยที่เราเรียกว่ามันเป็นการควบคุมโดยวิธี covalent modification นะครับก็คือที่ตัวเอนไซม์เนี่ยนะครับที่ตัวเอนไซม์ เอส พี เอส เองเลยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีมี เป็นเป็นเอนไซม์ที่ทำงานได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะมี สอง สถานะนะครับ คือสถานะอันนึง มีหมู่ฟอสเฟตมาเกาะนะครับ มันก็จะไม่ค่อยทำงานหรือว่าทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันจะไม่ค่อย active เท่าไหร่นะครับ สภาพนี้ก็คือไม่ active นะครับเนาะ อีกสภาพหนึ่งก็คือว่าพอหมู่ฟอสเฟตมันถูกดึงออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความ active มากขึ้นนะครับ เอนไซม์ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีหมู่ฟอสเฟตมาเกาะปุ๊บ มันก็จะไม่ค่อย active แต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปเนี่ย มันก็จะเบาตัวแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวที่มันไม่ค่อย active เนี่ยนะครับ ก็จะถูก ดึงหมู่ฟอสเฟตออกไปด้วยเอนไซม์ phosphatase เอนไซม์นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากที่มันไม่ active กลายเป็น active นะครับ ในทางตรงกันข้ามเอนไซม์ที่ active เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดถูกเติมหมู่ฟอสเฟตเข้ามาโดยใช้เอนไซม์ไคเนสนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากที่มัน active ให้มันเป็นสภาพที่ไม่ค่อย active เท่าไหร่ นะครับเนาะ เพราะเอนไซม์จะเป็น สอง สถานะนะครับ พอมันมันไม่ active ปุ๊บเนี่ยนะครับเนาะมีหมู่ฟอสเฟตมาเกาะ เอนไซม์ phosphatase ไปดึงหมู่ฟอสเฟตออก มันก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นที่มัน active นะครับ ที่มัน active อยู่เอนไซม์ไคเนสมาเติมฟอสเฟตเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นไม่ active นะครับ แล้วทีนี้แสงนะครับ แสงไปมีผลกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ phosphatase เอนไซม์นะครับ มันก็จะไป ไปดึงหมู่ฟอสเฟตออกจาก เอส พี เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย เอส พี เอส เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีเอนไซม์อยู่ก็จริง แต่ว่ามันไม่ active นะครับ มันมีมีหมู่ฟอสเฟตมาเกาะ นะครับ แล้วพอตอนเช้าที่มีแสงเนี่ยนะครับ แสงก็จะไปกระตุ้นการทำงานของ เอส พี เอส phosphatase นะครับ แล้วมันก็จะไปดึงหมู่ฟอสเฟตออก นะครับ ตัวเอนไซม์เนี่ยก็จะเปลี่ยนสภาพจากที่มันไม่ไม่ค่อย active เท่าไหร่มาเป็นสภาพที่มัน active ในเวลากลางวัน แล้วมันก็จะทำให้เกิดการสร้างน้ำตาลซูโครสเกิดขึ้น นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นนกลไกอย่างหนึ่งในการควบคุม การสร้างน้ำตาลซูโครสของพืชนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพืชเนี่ยนะครับมีกระบวนการสร้างน้ำตาลซูโครสโดยเกิดขึ้นในส่วนของมีในส่วนของไซโตพลาซึมนะครับเนาะโดยใช้ไตรโอฟอสเฟตที่ได้มาจาก วัฏจักรคาลวินนะครับแล้วก็ส่งออกมานะครับในชั่วโมงหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดถึงในส่วนของการสร้างแป้งในพืชนะครับ ซึ่งก็จะมี pathway อีก pathway หนึ่ง นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องอาจารย์ก็กดแนะนำให้กด subscribe ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์วิดีโอให้นักศึกษาได้ไปเรียนล่วงหน้า แล้วก็ทบทวนหลังจากที่เรียนในห้องเรียนแล้ว นะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับหัวข้อต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ